สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
เป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงาน
โอ้โหตื่นเต้นมาก รู้สึกว่างานแบบยิ่งใหญ่อลังการ
ตื่นเต้น
วันนี้เรามาของ Leisure Project ครับ
ครับผม นี่ชุดวันนี้ก็จัดเต็มมานะแต่ละคน
ใช่ครับจะเต็มทุกคนเลย
จริงโอ้โห
แต่บอกเลยนะ มีคนหนึ่งที่สายตาเนี่ยเขาไม่ละจากงานเลย <laughs> มันยังไงเล่าสิ
เราก็ตั้งใจดูโชว์ของเราจะอัปเดตคอลเลคชันใหม่ๆ
อ่า
เพราะคอลเลคชันนี้เขาก็แบบ มีแบบดูมีความขี้เล่นด้วย แต่ว่าก็ดูมีความแบบว่าจริงจังเป็นทางการได้ด้วยมันคือแบบ summer
อ่าฮะ ดูชุดเนาะ
ดูชุด
อ่า
เขามีแบบลูกเล่นอะไรแบบแต่ละอย่างนะ
ใช่ก็เหมือนอย่างเงี้ยแบบพอดูข้างนอกปุ๊บถ้าปิดอย่างงี้คือดูแบบไปงานได้เลย แต่ว่าข้างในก็คือมีลูกเล่น
อ่
อ่า
ยังไงพี่ปิงว่าไงข้างในมันเป็นยังไง
า
ก็ข้างในก็มีลูกเล่นจริงๆฮะ
ว้าว
อยากเข้าไปเล่นเลยครับ
ว้าย ว้าย
ฝั่งนี้คอลเลคชันเล่นอะไรกันเนี่ย
ไปไม่ถูกเลย
เขาเล่นไปหมดแล้วดิ
เออพี่ก็มีลูกเล่นให้น้องเล่น
เออ
เอ้ย
ไม่ถ้าพี่มีลูกเป็นผมก็มี
อันนี้อันนี้
อย่าอย่า
อันนี้นั่น
อันนี้เล่นไม่ได้
อันนี้เล่นไม่ได้นะโอเค
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่าโอเคโอเค แหมแกงพี่เบฟตื่นเต้นหน่อย
จอยเวนิส
จอยนิดหน่อย
เรียกได้ว่ามีลูกเล่นทุกคนอ่ะเนาะ
ครับผม
อ่ะเอาเป็นถามเลยดีกว่าอ่ะให้ให้ฝากกับแฟนๆดีกว่ากับ Leisure Project
ก็อยากจะฝากคอลเลคชันนี้ของ Leisure Project นะครับ ก็เสื้อผ้าเขาคือแบบสวยงามแล้วก็มีมีความแฟชั่น
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
ใช่เป็น full moon party
ใช่
ใช่
อ่าโอเคเนาะอ่ะมาเป็นยังไงบ้าง level up
อืม
ตอนนี้ก็ใกล้จะ level up แล้วนะ
อ่า
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
ก็ก็เดี๋ยวเนี่ยเราเพิ่งโซเอาบัตร The Movie ไป
ใช่ก่อนก่อนหน้าเลยไม่ว่าเราจะมี
ก่อนหน้า level up
Pit Babe The Movie ครับ วันที่ สิบเจ็ดเอ่อตุลาคมครับ
อ่า และหลังจากนั้นก็เป็น anniversary ซึ่งทุกอย่างเนี่ยจะเป็นอะไรที่ใหม่หมดเลย ทั้งเพลงทั้งโชว์เพราะว่าเราทำเพื่อส่งต่อของ Pit Babe สอง
ครั้งก่อนคนกับพี่นะเขาได้มีโอกาสมาเอา level up แล้วที่เหลือยังไงฝากก่อนสิยังไง level up
โอ้คนนี้ level up
ยังไง
spoil หน่อย spoil
สุดๆยังไง
Level Up ก็ในใน
หน่อย
ต่อต่อไปในโปรเจกต์ต่อต่อไปก็รู้สึกว่า Level Up ก็อาจจะเป็นใหม่หมดที่พาเวว่าเนี่ยอาจจะเป็นลุงอรันใหม่
เออ
เพราะซ้อมจนตายไปข้างหนึ่ง เพราะทุกอย่างใหม่หมดแล้วก็ Level Up สมชื่อจริงๆครับผมก็เอ่อเรียกว่าทุกคนตอนนี้เตรียมความพร้อม
จริง อืม
ครับผม
อ่ะแล้วทางครูพาเวลยังไง
ครับ
โอ้ตอนนี้เรา
เรื่องของเราสองคนเป็นยังไงบอกเขา
เรื่องของเราสองคนเหรอ เราก็ค่อนข้างจะ ฮะ
<laughs> วิ่งงาน
วิ่งอยู่ตอนนี้เนี่ยกำลังจะวิ่งนะเนี่ย
อ่ะเร็ว
ก็ช่วงนี้ก็ทำหลาย ๆ อย่างไปพร้อมกันครับก็ใช่เตรียมหลากหลาย
เตรียมเตรียม Pit Babe ด้วย
ก็มีทั้งนั่นแหละครับ The Movie Level Up แล้วก็มี
Pit Babe สองศึกษาลาตายเออ
งาน เออ แล้วก็มีรายการออนไลน์ของเรานะครับ Boy Journey สองครับนี
อ่า
่
แล้วฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย
ตรงนี้อ่ะให้พี่ปิงให้พี่ปิง level up เลยสิ
ก็สำหรับผมก็อาจจะเป็นเรื่องความความสัมพันธ์เพราะมันก็จะ
เอ้ย
หืม
มีการแบบว่าพัฒนากันเกิดขึ้น
เฮ้ย ไม่เว
เออ
เวนั้นน่ะ
ก็ขอให้โฟกัสที่เรื่องงาน
เอออะไรคู่นั้นยังไง สวยที่สุดในแผ่นดินแล้วตอนนี้
เนอะ
พี่นับยังไง ซีรีส์ของเราเป็นตัวตน
อ๋อซีรีส์ของเรา
หรือจะเอาความรักของเราที่เรา
ตอนนี้ซีรีส์ ซีรีส์ของเราตอนนี้ก็เอ่อเวิร์กช็อปอยู่ครับก็กำลังเตรียมตัวก็คาดว่าก็เดี๋ยวจะได้ดูกัน ไม่น่าจะใช้คำว่าเร็วๆนี้อาจจะอีกพักหนึ่งก็รอติดตามนะครับ
ฝากสองเรื่องเลยครับทั้ง Pit Babe สองแล้วก็ฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดครับ
เพื่อให้เป็นการวิ่งการทันอ่านฝากหน่อยสิงานที่กำลังจะเกิดขึ้น
ท้าย
ก็เอ่อ งานแรกเลยขอฝาก Pit Babe The Movie ครับ แล้วก็ Pit Babe First Anniversary Level Up นะครับ Presented by Intuit นะครับ แล้วเราก็จะมี
ครับผม
Pit Babe สอง สิงสาลาตาย
ใช่
แล้วก็ฉันนี่แหละฉันขุนที่สวยที่สุดใช่ไหมอ่า แล้วของ
ก็คือ Change Original ทั้งหมดก็ขอ
เยอะแยะ
เยอะแยะ
ฝากทุกทุกเรื่องแล้วกันนะครับ
ทุกเรื่องเลยครับ
ให้กับ Change สองห้าหนึ่งของเรานะครับ ก็มีนักแสดงอีกมากมายหลากหลายท่านนะครับ
อ่า
ก็ฝากผลงานต่างๆ ติดตามกันได้ครับ ทาง Change สองห้าหนึ่งครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่
เจอกันครับ
ขอบคุณค
ะ
โอ
ขอบคุณ
รับ
เค
ครับ